ผลของธรรมะจะประสบพบพานจะปรากฏในจิตใจของเรานี้ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันรวยขึ้นมามันอะไรขึ้นมาขอให้ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันดีขึ้นมาฝนไม่รวยก็ช่างหัวมันจิตใจที่เคยโลภมันลดลงจิตใจที่เคยโกนมันลดลงจิตใจที่เคยหลงมันลดลงความยึดมั่นถือมั่นที่มีจํานวนมากจะเป็นทุกข์มันลดลงจนผ่อนคลายนั่นนหละผลของมันเอากิเลสมาเป็นเครื่องวัดอย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นเครื่องวัด เนี่งที่ท่านบอากว่าสุขัสสะทาตาเมธาวีสุข,ขังโสอธิคัตชติผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้วตนเองก็ได้ความสุขด้วยคิดถึงการกระทำของตนเองเวลาใดมันชื่นใจย,ย,ยกมือไหว้ตนเองก็ได้ความเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัว จะมีความสุขเมื่อได้เอาเปรียบผู้อื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนตอนเองก็มีความสุขอยู่ได้แต่คนที่มีคุณธรรมโดยเฉพาะธรรมชั้นสูงที่พระพุทธเจ้าปลุกเราให้พระสงฆ์ทุกครูถ้าเธอจะไปเทศสอนใครก็ตามจะอนุเคราะห์ใครก็ตามไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมิตร สหายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นอํามาตย์ข้าราชการพระราชามหากษัตริย์ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญา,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 รรา,า,าตาเาิเป็นสายโลหิตเป็นพ่อเป็นแม่เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนบุคคลเหล่านั้นให้เสพให้ตั้งมั่นให้สมาทานถือเอาอยู่ซึ่งคนทำสิ่งประการคือศรัทธาศิลจาคะปัญญา ถ้าเธอสามารถทำให้เขาตั้งอยู่ในธรรมสี่ประการนี้ได้เรามองไม่เห็นการที่ภิกษุจะทำประโยชน์อันเลิศอื่นใดที่จะยิ่งกว่าการที่เธอได้นำพระภุชนทั้งหลายให้ปฏิฐานมั่นในอริยะยยธรรมทำสี่ประการนี้ถ้าเธอทำได้ก็เหมือนเธอได้นำบุคคลเหล่านั้นพระภุชนเหล่านั้น,น,น,นไปปฏิฐานไว้บนสวรรค์ เธอได้ปิดประตูนรกปิดประตูอบายให้แก่เขาแล้วโดยสิ้นเชิงเยเตพิกเวอนุกรรมปรยาทะเยจะโซตับพังมันเยยุง่งพิษุวทั้งหลายชนเหล่าใดที่เธอจะพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดที่พอจะพูดกันรู้เรื่องพอจะรับฟังคำสั่งสอนได้มิตาวาอามัจาวายาติงวาซาโลหิตาวาเตพิกาเว จตุสุโซตปฏิยังเคสุสมาทะเปตภาวิเนเซตภาปฏิท่าเปตภามิตรก็ดีอมมาร,ราชการก็ดีญาติก็ดีสายเลือดของตนเองก็ดีเธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอนให้เขาเหล่านั้นปฏิบัติถือเอาสมาทานประดิษฐานจิตใจไว้ในคุณธรรมสิประกานี้ ถ้าเธอทำอย่างนี้ได้เขาไม่มีทางที่จะตกตำ่ำอวินิปาตะธรรมโมเขาไม่ตกลงไปในทางที่ถับเขาจะไม่ตกต่ำไปสู่กุอากุศลธรรมนิยโตเที่ยนแทสัมโพธิปรายโนที่เขาจากบรรลุธรรมโคธิยานในเบื้องหน้า